ครับมาหาฉีดดำ ครับดำก้อนใหญ่นี่นะเบิ้งไปพี่น้อง ครับป้าเป็นขีดเจ้าเท่าปนนี่นะเบิ้งไป สองขีดสุดท้ายนี่นะ
เรดาร์เช็คพิกัดพร้อมพร้อม พร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามโชคดีครับ โอ้จะได้จะให้ล่องจืดจุดทุกบังดอก ครับไหล บัง นะเคลื่อนตัวให้ผมด้วยครับท่าน หลังรถดับเพลิงนะครับ ขอความกรุณาด้วยครับท่าน
ออกนอกแนวครับนะ
จุดย่ำไหนก็ได้บอกย่ำนั่นโอ้ยไม่เลย
เอาละครับพี่น้องบ้านเฮาละ
โอ้อย่าให้ ขอบคุณหลายๆไอ้
เอออุตส่าห์เนี่ยโอ้
โอ้ยแล้วนั่งถามข่าวกันอยู่แม่
โอ้ อ้าวเราได้ยินแล้วมาเลย เอาละครับเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการจุดบั้งไฟชุดที่ห้าลำดับที่สิบสามในฐานที่หนึ่งเป็นบั้งไฟของคณะโชค นิรันดร์ถวายหลวงพ่อพระไสยเรดาร์เช็คพิกัดพร้อม พร้อมพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามโชคดีครับ ไปแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
สุดยอดของลำตัวคือกันครับพี่น้อง เอา
จุดบั้งไฟในชุดที่หก เรดาร์เช็คพิกัดพร้อมจุด
หอมหอม
คณะเดอะต๋องนะครับฐานที่หนึ่ง พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สองสามโชคดีครับ
ไป ครับลำตัวไปได้ดีขึ้นกันแล้วพี่น้อง เอา
นะครับท้ายรถดับเพลิงนะครับ ธงเขียวขึ้นมาเรียบร้อยเรดาร์เช็คพิกัดพร้อม
พร้อม
คณะแม่แตง จุดถวายหลวงพ่อพระไสยนะครับฐานที่สองนับ one two three โชคดีครับ
เอา เบิ่งกันไปพี่น้อง
ไปทางยาวจังซั่นเนาะ ไหลไหลเนาะ
มีก่อนเดี๋ยวยังโค้งไปหาอยู่เต้
ผู้จุดบั้งไฟในบั้งนี้ครับเรดาร์เช็คพิกัดพร้อม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนับ one two three โชคดีครับ
ครับเอา สุดยอดของลำโตเพื่อกันครับเสี่ยโม สุดยอดของลำโตละ เอา
ตุลาเรดาร์เช็คพิกัดพร้อม
พร้อม
พร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามโชคดีครับ สุดยอดของลำตัวครับหลังตุลา บอก ตามหูว่าเป็นหลงทีบแล้ว